สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ ผมชื่อว่าแมนนะครับชื่อเล่นชื่อว่าแมนนะฮะ
ครับ
เป็น โอมิงหรือว่าตัวโกงอยู่คณะอี่ไล้เฮงเกี๊ยะท้วงนี่นะครับ
ครับผมตัวโกงเลย
โกงตัวโกงครับเป็นตัวโกง
ในการวาดหน้าในการแสดงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นยังไงครับผม
โอมิงก็วาดหน้าการแสดงล่ะก็คือว่าต้องให้ดุหน่อย
ต้องให้ดุหน่อยใช่ไหมครับ
ครับต้องให้ดุหน่อยสำคัญคือต้องให้ดุหน่อย
อืม
ก็แล้วแต่บทอะแล้วแต่ว่าเรื่องไหน จะแสดงเป็นตัวไหนก็ต้อง วาดแบบ เหมือนกับเราจินตนาการเอาอะว่าจะเอาแบบไหนดีอย่างเงี้ย
แสดงว่า เรื่องเดียวกันตัวละครเดียวกันการออกฉากนี่อาจจะขอแต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอ้
แต่ละคณะก็คือบางครั้งอ่ะอาจจะเล่นเรื่องเดียวกันแต่การแสดงอาจจะไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ อืม
การบทบาทอาจจะไม่เหมือนกัน
ครับผม
การแต่งหน้าอาจจะไม่เหมือนกัน
อืมครับ
แต่ว่าคำพูดอ่ะคำพูดจะเหมือนกันส่วนมากจะเหมือนกันคำพูด คือว่าแต่ละเรื่องนะคือว่าถ้า
อืม
คือว่าคณะนี้เล่นเรื่องนี้คณะนั้นก็เล่นเรื่องนี้ก็คือเรื่องเดียวกัน คือการพูดการร้องอาจจะเหมือนกัน
อ๋อคือเรียกว่าบทพูดบทร้องต้องเหมือนกัน
บทพูดบทร้องจะเหมือนกันครับแต่ว่าการแสดงการลีลาอาจจะแตกต่างกันไปแล้วแต่
อื มครับ
ก็คือว่ามันงิ้วอ่ะจะมีอยู่หกตัว
ครับ ครับ
หกตัวแสดงที่สำคัญ
ครับ
ภาษาจีนเขาเรียกว่าหลักจีเถียวหกตัว
ครับ
ก็คือจะมี ตัวเอกตัวนาง
ครับ
ตัวโกง ตัวตลก ตัวพ่อตัวแม่จะมีหกตัวเนี่ยคือสำคัญที่สุดสำหรับงิ้ว
ครับผม
อาจจะเป็นความชอบ
ครับ
ความชอบคือว่า ผมมาเล่นตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่12
ครับ
13ก็มาเล่นงิ้วแล้วก็แรกๆก็มาเล่นเป็นทหารเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นทหารก็ร้องเยอะๆแล้วก็ดูพวกรุ่นพี่เขาเล่นกันนะดูพวกรุ่นพี่เขาเล่น
ครับ ครับ
เขาเล่นว่าเขาเล่นตลกอย่างนี้เขาเล่นตัวโกงอย่างนี้ เขาเล่นตัวพ่ออย่างนี้เราก็มองมองว่าเราก็ดูว่า บทไหน ที่จะเข้ากับ อุปนิสัยของเรา
อืม
หรือว่าที่เราชอบล่ะ เราชอบทางไหน ก็คือผมชอบก็คือว่าชอบทางตัวโกงก็เลยหัดไปทางนี้ครับ
มาทางนี้เลย
ครับ ก็คือว่าย้ายไปอยู่หลายหลายจังหวัดอยู่เหมือนกันแหละ
ครับผม
แต่ก็คือเกิดก็คือเกิดกรุงเทพเลยดูจากรุ่นพี่
อ๋อครับ ดูจากรุ่นพี่ใช่ไหมครับผม
รุ่นพี่รุ่นอาจารย์เราก็ดูเขาดู
ครับ
คนไหนคนไหนเขาเล่นดีคนไหนเขาแสดงดีเสียงเขาดีเราก็ไปดูเอา
อ๋อ
สมัยก่อนคือว่าดูยากนะ
ครับ
เพราะสมัยก่อนมันไม่มี YouTube เหมือนปัจจุบัน
อืมใช
ปัจจุบันนี้
่
เราก็ search หาได้ว่าคนไหนเก่งคนไหนเก่งนี้เราก็ดูได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
สมัยก่อนนี้ไม่มี
ครับผม
สมัยก่อนเราเหมือนกับว่าเรา ครูพักรักจำแล้วก็ดูเอา บางครั้งคือว่างิ้วเลยเล่นในกรุงเทพ บางครั้งก็คือว่าจะเล่นหลายๆโรงไม่ไกลกันเท่าไหร่
ครับผม
เราก็ไปดูคณะนู้นเขาเล่นดูคณะนู้นเขาเล่นยังไง เขาเล่นยังไงเสียงเขายังไง
อืม ครับ
เราก็ดูเขา แล้วก็ เหมือนกับเรามาฝึก แล้วก็เหมือนกับเอามาเลียนแบบอะ เรามาฝึกเขา ก็ถ้าไอดอลจริงก็คือเป็นอาจารย์ผม อาจารย์ผมก็คือ คนที่เล่นเปาบุญจิ้นผู้ไทยสมัยก่อนเนี่ยที่ช่องเก้าสมัยก่อนเนี่ย
อ๋อ
อาจารย์ที่เซีย
อาจารย์ ที่เซียนะครับ
ชื่อไทยก็คือทิสาเบญจเพส
โอ้
นั่นเป็นอาจารย์ผม
อ๋อท่านเป็นอาจารย์ของเฮียแมนเลย
ครับ ครับ
โอ้ครับทราบว่าอาจารย์ที่เซียนี่เป็นเหมือนเป็นเบอร์หนึ่งเลยใช่ไหมฮะในช่วงยุค
ครับ ใช่ยุคนั้นนะฮะ
อ๋อ
ยุคที่มี เปาบุญจิ้นพูดไทยที่แสดงออกทาง ช่องเก้าสมัยก่อนเนี่ย
ครับโอ
นะฮะ เป็นอาจารย์ของผม
้ เป็นอ๋อครับ
อืม จริงๆแล้วเปาบุญจิ้นนี่ เขาตามหลักเลยก็คือเหล่าเซงใช้เหล่าเซง
อ๋อใช้เหล่าเซง
เหล่าเซงแต่ว่า ส่วนมากอ่ะ คนที่นักแสดงอ่ะที่แสดงเหล่าเซงอ่ะส่วนมากคือว่า สรีระหุ่น เขาไม่ตัวใหญ่เหมือนพวกโอมิงไง
อืม
ก็เลยว่าเพราะว่าเปาบุญจิ้นเป็นคนตัวใหญ่ภูมิฐานใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เลยว่า ก็ กลายเป็นบทนี้ก็คือเป็นโอมิงมาแสดง
อ๋อ
โอมิงแสดงแต่ว่า วิธีการพูดก็คือว่า จะพูดออกเสียงทุ้มหน่อยแต่ว่าไม่ตวาดเหมือนกับตอนที่เราเล่นตัวโกง
อื
ก็คือว่าจะ
ม
soft ลงมาหน่อย soft ลงมาหน่อย
โอเค ครับผม
แต่ก็พูดแล้วให้มันกังวานนี่
ให้มันกังวาน
ปรมาจารย์ตักมอ
ปรมาจารย์ตั้งมออ๋อเดี๋ยว
ก็คือตาห้วย
อ๋อแล้วเฮี
ตาเนี้ยตาห้วย ครับแต่ผมคืนนี้ต้องแสดง
ยแมน เล่นเป็น
เล่นเป็นตักมอ
อ๋อเล่นเป็นตั้งมอโอ้นี่
ครับเล่นเป็นปรมาจารย์ตักมอ
โอ้ โอ้ยผมเคยดูเรื่องนี้นี่ ทางกำลังขาใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ ส่วนมากคือว่าเสียงเรื่องนี้ต้องใช้เสียงเยอะ
เสียงอืมใช่ครับ
ต้องใช้เสียงเยอะคืนนี้ <laughs>
สุดยอดจริง
ซาเนียตาห้วยก็คือก็เป็น ซาเนียนี่ก็คือเป็นปางหนึ่งของ เจ้าแม่กวนอิม
ๆครับผม
เป็นปางหนึ่งของเจ้าแม่กวนอิม ซึ่ง องค์ซาเนียหรือว่าองค์เมียวซ่าเนี่ย เป็นธิดา สาวของฮ่องเต้ สมัยก่อน แล้วก็นางนั้นเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชอบศึกษาธรรมะ
ธรรมะ
พวกนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
ครับ ครับ
ศึกษาธรรมะพวกนี้
ครับ
แล้วก็มาเจอกับ อาจารย์ของนางก็คือปรมาจารย์ตักมอเนี่ย
ครับ
ก็คือว่ามา สั่งสอนมาชี้แนะ ว่าจะทำยังไงถึงให้บรรลุใช่
ให้บรรลุใช่ไหมครับครับ
ให้บรรลุ ให้บรรลุเหมือนว่าบรรลุไอ้เป็นเซียนอะไรพวกนี้ไปฮะ
อ๋อ
จนนางนั้นก็ น่าจะประมาณ16 ปีหรือว่า18 ปีแต่ผมไม่แน่ใจนะ
ครับครับ
นางนั้นก็บรรลุเป็นเซียน
อืม
ก็คือเป็นปางหนึ่งขององค์เจ้าแม่กวนอิม
ครับ
เพราะเจ้าแม่กวนอิมมีหลายปางมากๆ
ครับ
จริงๆแล้วก็คือ หาบ พระคัมภีร์
อ๋อครับ
เป็นหาบพระคัมภีร์
อ๋อครับ
เหมือนกับพระไตรปิฎกนั่นน่ะเป็นพระคัมภีร์อ่ะ
ครับ ครับ
ที่อยู่ ในหาบอ่ะ
ครับ
คือว่ามันไม่ใช่อาวุธก็เหมือนกับ้เป็น
โอ
จะเรียกว่าอาวุธก็ได้นะ
เป็นของวิเศษหรือยังไงเนาะ
ฮะเป็นไม้เท้าเป็นไม้เท้าก็คือว่า
อ๋อ
ไม้เท้าก็คือจะมียิกยิกกับเว้ยยิกกับเว้ยคือยิกก็คือ
อืม
พระอาทิตย์เว้ยก็คือพระจันทร์
ครับ
ก็คือเป็น อาวุธส่วนตัวของปรมาจารย์ตักมอครับ
ของเปิดมาตั้งงอ
บางทีไว้พวก ปราบพวกพิษพูดผีปีศาจอะไรพวกนี้นะฮะ
อืมครับ
ครับ
ทราบว่าเรื่องนี้เนี่ยน้อยลงที่จะแสดงนะครับเพราะว่า
ครับตอนนี้น้อยมากเพราะว่าปัจจุบัน โอมิงก็เหลืออยู่ไม่กี่คนแล้วปัจจุบันนี้นะ
ครับ
ก็จะมีเล่นอยู่ก็
มีไม่กี่คณะเนาะจริงๆอืมจริงๆเลย
ไม่กี่คนนะตอนนี้ไม่กี่คนนะ ตอนนี้ที่รู้ๆก็มี สายผมหนึ่งสอง น่าจะประมาณ6-7 คน
ครับ
เต็มที่ตอนครับครับครับ
ต้องได้ดูนะครับ ต้องขอบคุณมากมากครับ
ครับ
เฮียแมนนะครับขอบคุณมากครับที่ให้ข้อมูลขอบคุณครับ
ครับ